ก็จะมาสอนวิธีการฉีดแคลเซียมโบรอน สูตรทางสวนทำเองใช้เองนะครับ อัตราส่วนก็อยู่ที่หนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ น้ำในถังฉีดนี้เป็น น้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่าสองลิตร ก็ใส่ไป สองซีซีนะครับ จากนั้นก็คนนิดนึงนะครับ ฉีดช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าก่อนแดดออกนะครับ ระหว่างเวลา หกถึงเจ็ดโมงเช้าช่วงปากใบเปิด กินอาหารนะครับ ผักเขาจะมีช่วงเวลาในการเปิดปากใบนะครับ เราฉีดให้ถูกเวลาก็จะมีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์เยอะ คนเสร็จแล้วก็ปิดฝา ตัวนี้ก็ใช้ง่ายนะครับ ซื้อที่ร้านการเกษตรนะครับ น่าจะร้อยกว่าบาท มันฝาไม่สนิท ก็ได้ละ จากนั้นก็มาฉีด ฉีดผักตั้งแต่อายุ สิบห้า วันขึ้นนะครับ ฉีดช่วงเช้านะครับ ไม่ต้องฉีดเปียกมากนะครับ แค่เป็นละอองเกาะปากใบ ฉีด ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ เจ็ดวันครั้งก็ได้นะครับ ก็ฉีดบำรุงใบนะครับ ช่วย ขยายเซลล์ใบ ช่วยให้ผักสีสันสดใสนะครับ รสชาติก็ดีนะครับ